สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดคุณครูเล่าประสบการณ์นอนเวรเฝ้าโรงเรียนแบบไม่จำเจไม่น่าเบื่อแน่นอน เชื่อว่าคนที่ทำงานอาชีพครูทุกคนจะต้องเคยเจอกับการเข้าเวรที่โรงเรียนการนอนเวรที่โรงเรียนเฝ้าในเวลากลางคืนซึ่งคงเป็นเรื่องที่น่าเบื่อของครูหลายๆคนรวมไปถึงบางคนที่กลัวเรื่องลี้ลับในโรงเรียนด้วยวันนี้เราก็มีภาพฮาๆจากเพจ Facebook Get Up Teacher ที่ได้ออกมาเผยภาพรีวิวการนอนเวรแบบไม่ซ้ำซากจำเจโดยระบุว่าการนอนเวรของครูท่านหนึ่งที่ไม่ธรรมดาผมขอรีวิวการนอนเวรเพื่อเป็นแนวทางให้คุณครูครับครูแป้ง #นอนเวร #นอนเฝ้าโรงเรียน #กลัวโรงเรียนหาย #GetUpTeacher # ชีวิตติดรีวิว # ชีวิตติดเวรโดยในภาพแสดงให้เห็นถึงอิริยาบถต่างๆในการนอนเวรของคุณครูท่านนี้ว่าไม่ซ้ำซากจำเจเลยทีเดียวได้นอนเวรอย่างหลากหลายสถานที่เช่นนี้คงจะหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยทีเดียวครับไม่ต้องนอนที่เดิมๆเปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยๆท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก TK Variety ขอบคุณครับ